ค่ำคืนนี้มีบรรยากาศบางอย่างที่แปลกไปจากทุกคืนในโลกการเมืองไทย ไม่ได้เป็นเพียงข่าวลือแต่เป็นการเคลื่อนไหวที่ทำให้หลายคนต้องหยุดฟัง หยุดคิดและตั้งคำถามกับทิศทางใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อชื่อของพล ออ่าง ประยุทธ์ จันทร์โอชาถูกพูดถึงอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นกว่าเดิม การตัดสินใจล่าสุดของเขาแม้ยังไม่เปิดเผยรายละเอียดทั้งหมด แต่แรงสะเทือนกลับลุกลามไปทั่วทั้งวงการการเมืองและสังคมไทยอย่างรวดเร็วราวกับคลื่นกระแทกที่ไม่มีใครตั้งตัวทัน หลายคนจับตาว่าเหตุใดจังหวะนี้พล ออ่าง ประยุทธ์ถึงเลือกขยับหมากใหม่ทั้งที่เคยประกาศวางมือจากตำแหน่งสำคัญในรัฐบาลมาก่อน แต่ในโลกการเมืองไม่มีอะไรเรียกได้ว่าจบลงจริงทุกการตัดสินใจมีเบื้องหลังมีแรงกดดันและมีความจำเป็นบางอย่างที่ไม่ถูกเล่าบนเวทีสาธารณะ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาชื่อของพล ออ่าง ประยุทธ์เป็นเหมือนเงาที่ไม่เคยจางหายจากฉากการเมืองไทย แม้บทบาทจะลดลงแต่ชื่อของเขายังถูกกล่าวถึงทุกครั้งเมื่อเกิดความเปลี่ยนแปลงสำคัญในวงการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายการย้ายเก้าอี้การปรับกลยุทธ์ของพรรคการเมือง หรือการขยับของกลุ่มอำนาจที่อยู่เบื้องหลัง ความนิ่งของเขาบางครั้งกลับเป็นสัญญาณว่ามีบางอย่างกำลังถูกวางแผนอย่างเงียบๆจนกระทั่งค่ำคืนนี้เมื่อรายงานจำนวนมากเริ่มบอกตรงกันว่าเขาได้ตัดสินใจครั้งสำคัญ ที่อาจส่งผลต่อดุลอำนาจในประเทศในระยะยาว หลายคนถามว่าการตัดสินใจครั้งนี้คืออะไร เหตุใดถึงถูกพูดถึงมากขนาดนี้ทั้งๆที่ยังไม่มีประกาศทางการแต่ในโลกการเมืองการขยับเพียงเล็กน้อยจากผู้มีบทบาทระดับประเทศก็เพียงพอที่จะทำให้ทุกกลุ่มต้องมองหาแผนสำรองทันที มีการวิเคราะห์จากหลายฝ่ายว่าการกลับมาเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจเกี่ยวข้องกับความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในพรรคที่เขาเคยมีบทบาท หรืออาจเป็นการจัดทัพครั้งใหม่ของคนใกล้ชิดที่ต้องการรักษาอิทธิพลในบางพื้นที่หรือบางสถาบันทางการเมือง แม้ยังไม่มีคำยืนยันแต่สิ่งที่แน่นอนคือทุกคนต่างรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นแล้ว การเคลื่อนไหวของพล ออ่าง ประยุทธ์มักถูกอ่านได้หลายชั้นไม่ว่าจะด้านความมั่นคงด้านกลยุทธ์ด้านความสัมพันธ์กับเครือข่ายเก่า หรือแม้แต่ด้านภาพลักษณ์ที่ต้องรักษาในสังคมไทย การตัดสินใจที่ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็ก อาจถูกวางแผนมานานนับเดือนหรือเป็นผลมาจากการประเมินสถานการณ์รอบด้านอย่างลึกซึ้ง ในระยะหลังหลายฝ่ายเริ่มพูดถึงความเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างอำนาจที่อาจกำลังเกิดขึ้นอย่างช้าๆทำให้ผู้เล่นหลายคนต้องปรับกลยุทธ์ตาม และนั่นยิ่งทำให้ชื่อของเขากลับขึ้นมาเป็นจุดสนใจอีกครั้ง เพราะในโลกของอำนาจผู้ที่เคยอยู่ระดับสูงย่อมรู้แนวทางการขยับหมากดีว่าควรเดินตอนไหนและหยุดตอนไหน สิ่งที่ทำให้วงการการเมืองสั่นแรงกว่าเดิม คือความไม่แน่ชัดในทิศทางที่เขาจะเลือกเดินต่อ บางฝ่ายเชื่อว่าเขาอาจกำลังเตรียมแผนเพื่อสนับสนุนบุคคลบางคนในตำแหน่งสำคัญ บางฝ่ายเชื่อว่าเขาอาจต้องการปรับบทบาทใหม่ ไม่ว่าจะในเชิงที่ปรึกษาหรือในภารกิจบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง เพราะประสบการณ์หลายปีของเขาในกองทัพและรัฐบาลทำให้เขายังเป็นบุคคลที่หลายกลุ่มให้ความสำคัญ ไม่มีใครมองข้ามได้แม้เขาจะไม่อยู่บนเวทีการเมืองในฐานะเดิมอีกต่อไปก็ตาม สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ซับซ้อนยิ่งขึ้น คือปฏิกิริยาของคนในวงการที่ไม่ได้เหมือนกัน ทุกกลุ่มตอบสนองแตกต่างกันบางกลุ่มแสดงความกังวลว่าการกลับมาของเขาอาจทำให้สมดุลที่กำลังเริ่มนิ่งต้องสั่นคลอนอีกครั้ง ขณะที่อีกกลุ่มกลับมองว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความชัดเจนในอนาคต ยิ่งสร้างความสงสัยให้สังคมว่าแท้จริงแล้วการตัดสินใจนี้เกี่ยวข้องกับการจัดวางคน การประเมินความเสี่ยงหรือเป็นการเตรียมระยะยาวเพื่อรับมือกับสถานการณ์ทางการเมืองระดับประเทศในปีต่อๆไป ในเบื้องลึกของโลกการเมืองไทยมีโครงสร้างและความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกว่าที่สาธารณะเห็น การตัดสินใจของบุคคลสำคัญจึงไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่เชื่อมโยงกับหลายองค์กรหลายกลุ่มผลประโยชน์และหลายฝ่ายที่ต้องรักษาความสมดุลของตนเอง การที่ชื่อของพล ออ่าง ประยุทธ์กลับมาถูกพูดถึงในจังหวะที่บ้านเมืองมีความเปลี่ยนแปลงหลายด้าน เป็นสัญญาณว่ากำลังมีบางอย่างเกิดขึ้นในระดับที่มองไม่เห็น และก่อให้เกิดแรงสั่นสะเทือนจนทุกฝ่ายต้องจับตาทันที แม้ยังไม่มีคำประกาศชัดเจนแต่ความเงียบในบางครั้งก็มีน้ำหนักมากกว่าเสียงพูด เพราะผู้ที่มีประสบการณ์ในระดับสูงมักไม่แสดงไพ่ทั้งหมดให้ใครเห็นง่ายๆทุกอย่างต้องรอจังหวะที่ถูกต้อง ไม่เร็วเกินไปจนทำให้เกิดแรงต้าน และไม่ช้าเกินไปจนเสียโอกาสการตัดสินใจครั้งล่าสุดนี้จึงอาจเป็นการเดินหมากที่สะสมพลังเงียบมานาน ก่อนเลือกเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการขยับครั้งใหญ่ และนี่เองที่ทำให้วงการการเมืองสั่นสะเทือนมากเป็นพิเศษ หลายคนเริ่มคาดเดาว่าเหตุการณ์ต่อจากนี้อาจเกี่ยวข้องกับการจัดทีมคนรุ่นใหม่ การจัดระเบียบภายในกลุ่มอำนาจหรืออาจเป็นสัญญาณของความร่วมมือรูปแบบใหม่ระหว่างกลุ่มที่เคยมีความสัมพันธ์กันในอดีต ไม่ว่าทิศทางไหนการตัดสินใจครั้งนี้ได้ส่งแรงสะท้อนไปยังหลายมุม ทั้งในสภาในพรรคการเมืองและในกลุ่มที่คอยวิเคราะห์สถานการณ์อยู่ตลอดเวลา กระแสข่าวลือจำนวนมากจึงเริ่มโหมแรงขึ้นเรื่อยๆ และทุกสายตาต่างรอว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เขาจะออกมาพูดอะไรหรือเปิดเผยแผนใดออกสู่สาธารณะ สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับคือพล ออ่าง ประยุทธ์ยังเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลทางการเมืองและสังคมในระดับสูง ไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ตามเขามีเครือข่ายมีประสบการณ์และมีความสามารถในการปรับตัวต่อสถานการณ์ที่ซับซ้อน การตัดสินใจของเขาจึงไม่ใช่เรื่องเล็กสำหรับใครทั้งนั้น เพราะคลื่นที่ตามมาอาจกระทบทั้งผู้สนับสนุนและฝ่ายตรงข้ามพร้อมกัน หากการตัดสินใจครั้งนี้มีเป้าหมายที่ลึกกว่าสิ่งที่เห็นภายนอกจริง ก็ไม่แปลกที่ทั้งวงการจะสั่นสะเทือนจนกลายเป็นหัวข้อสำคัญในค่ำคืนนี้ ตอนนี้สังคมกำลังตั้งคำถามว่าเขาจะกลับมาในรูปแบบไหนจะเป็นการให้คำแนะนำจะเป็นการวางคนหรือจะเป็นการเสริมบทบาทบางด้านที่ยังไม่เคยเปิดเผย รายละเอียดอาจจะยังไม่ชัดแต่ผลกระทบกำลังเกิดขึ้นแล้วและยังคงขยายตัวต่อไปเพราะทุกกลุ่มกำลังปรับจังหวะเตรียมรับมือ เชื่อได้เลยว่าหลังจากนี้เราจะเห็นการเคลื่อนไหวที่เชื่อมโยงกับการตัดสินใจครั้งนี้อีกหลายระลอก ไม่ใช่แค่ในด้านการเมืองแต่ในด้านความสัมพันธ์ระหว่างผู้มีบทบาทสำคัญในวงการต่างๆของประเทศ ท้ายที่สุดสิ่งที่ผู้ชมควรจับตาคือความต่อเนื่องของเหตุการณ์ เพราะหากนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เราอาจได้เห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ชัดเจนขึ้นในไม่ช้า และแน่นอนว่าการตัดสินใจของพล ออ่าง ประยุทธ์ยังคงมีน้ำหนักพอที่จะกำหนดทิศทางการเมืองไทยในระยะหนึ่งต่อจากนี้ แม้เขาจะอยู่ในบทบาทใหม่หรือพื้นที่ใหม่ก็ตาม ความเงียบที่มาพร้อมแรงสะเทือนนี้ จึงเป็นสัญญาณว่ากำลังจะมีบางอย่างเกิดขึ้น และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายคงไม่สามารถนิ่งเฉยได้อีกต่อไป เมื่อแรงสะเทือนจากการตัดสินใจครั้งล่าสุดของพล ออ่าง ประยุทธ์ยังคงกระจายออกไปเป็นวงกว้าง ผู้คนจำนวนมากก็เริ่มตั้งคำถามใหม่มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่เกี่ยวกับสิ่งที่เขาทำ แต่เกี่ยวกับผลลัพธ์ที่จะตามมาในอนาคตอันใกล้ เพราะในโลกการเมืองไม่เคยมีการขยับใดที่ไม่ทิ้งรอยต่อ บางครั้งรอยต่อนั้นเล็กจนแทบมองไม่เห็น แต่เมื่อเชื่อมโยงกันเข้าจริงก็อาจกลายเป็นเส้นใหญ่ที่กำหนดทิศทางของประเทศได้เลย การตัดสินใจเพียงครั้งเดียวของบุคคลระดับนี้จึงกลายเป็นประเด็นที่ไม่อาจให้ใครมองข้ามได้ ช่วงหลังเริ่มมีการพูดถึงบรรยากาศภายในกลุ่มที่เคยทำงานร่วมกับเขา บางคนบอกว่ามีความเคลื่อนไหวเงียบๆคล้ายกับมีการเตรียมพื้นที่สำหรับอะไรบางอย่าง บางคนกลับบอกว่ามีสัญญาณที่สับสนเหมือนกำลังเกิดความเปลี่ยนแปลงภายในที่ยังไม่ชัดเจนแม้แต่กับคนวงในเอง การที่สัญญาณหลากหลายพุ่งเข้ามาในเวลาเดียวกันยิ่งทำให้สถานการณ์น่าติดตามขึ้นไปอีก เพราะมันสะท้อนให้เห็นว่ามีบางอย่างกำลังเกิดขึ้น แต่ยังไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไร และที่สำคัญคือใครจะเป็นคนเปิดเผยมันก่อน ในด้านของการเมืองระดับชาติบรรยากาศกำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว หลายฝ่ายเริ่มขยับตัวเพื่อรับมือกับความโกลาหลที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต แม้ความเงียบของพล ออ่าง ประยุทธ์จะเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนคาดเดายาก แต่ความเงียบนั้นกลับมีอิทธิพลอย่างประหลาด เหมือนเป็นเสียงที่ดังที่สุดในเวลานี้ เพราะทุกคนในวงการต่างต้องเงี่ยหูฟังและวิเคราะห์กันเองว่าการตัดสินใจที่เขาเพิ่งทำจะนำไปสู่อะไรต่อ จากอดีตที่เขามักเลือกวิธีเดินเกมแบบรอบคอบ จังหวะล่าสุดนี้อาจไม่ได้เป็นเพียงการขยับเพื่อผลลัพธ์ระยะสั้น แต่น่าจะมีการวางแผนลึกลงไปกว่านั้นมาก มีการคาดการณ์หลายรูปแบบเกี่ยวกับสิ่งที่อาจตามมา บางคนเชื่อว่านี่คือการเตรียมตัวเพื่อวางรากฐานใหม่ให้กับกลุ่มที่ใกล้ชิดเขา บางคนกลับเชื่อว่านี่คือความพยายามในการรักษาอิทธิพลในจุดยุทธศาสตร์บางด้านที่สังคมภายนอกไม่ค่อยเห็น บางคนวิเคราะห์ว่าการตัดสินใจนี้อาจเกี่ยวโยงกับการเปลี่ยนผ่านสำคัญของประเทศ และเขาในฐานะผู้ที่เคยถือบทบาทระดับสูง อาจถูกเชิญให้มีส่วนร่วมบางอย่างอีกครั้ง แม้จะไม่ใช่บทบาทเดิมทั้งหมดแต่ยังเป็นบทบาทที่สำคัญต่อความมั่นคงหรือความต่อเนื่องของระบบที่เขาเคยมีส่วนดูแลมาเป็นเวลานาน ในมุมของประชาชนการกลับมาของชื่อพล ออ่าง ประยุทธ์ก็สร้างกระแสหลากหลายเช่นกัน บางส่วนรู้สึกประหลาดใจเพราะคิดว่าเขาจะหายไปจากฉากการเมืองแล้ว บางส่วนมองว่านี่อาจเป็นสัญญาณขององค์การเริ่มต้นยุคใหม่ที่เชื่อมโยงกับประสบการณ์ของเขา บางส่วนกลับกังวลว่าอาจเกิดความเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดคิด ซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อนถึงอิทธิพลขององค์การตัดสินใจของเขาได้อย่างชัดเจน แม้จะยังไม่มีคำอธิบายจากเบนเรนก็ตาม ในทางลึกของโครงสร้างอำนาจการตัดสินใจครั้งนี้อาจเป็นเหมือนก้อนหินที่ถูกโยนลงไปในน้ำ แม้จะไม่ได้เห็นแรงโยนแต่ระลอกคลื่นกำลังกระทบฝั่งทุกด้าน ทุกกลุ่มต้องเร่งดูว่าคลื่นนั้นจะพัดเข้ามาถึงตัวเองเมื่อไรและอย่างไร บางกลุ่มเริ่มประชุมเร่งด่วนบางกลุ่มเริ่มทบทวนแผนการที่เคยวางไว้ บางกลุ่มเริ่มติดต่อกับบุคคลที่เคยมีความสัมพันธ์กับเขาในอดีตเพื่อประเมินสถานการณ์ ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากคำเดียวคือ เขาตัดสินใจแล้ว สิ่งที่น่าจับตาคือรูปแบบการสื่อสารของเขา แม้หลายครั้งเขามักเลือกพูดตรง แต่ในสถานการณ์แบบนี้ความเงียบของเขากลับมีน้ำหนักมากกว่าเสียงใดๆบางครั้งความเงียบเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง เพราะมันทำให้ทุกฝ่ายต้องคาดเดา ต้องวิเคราะห์ต้องกังวลและต้องเตรียมพร้อมโดยไม่รู้ข้อมูลจริง การเดินเกมแบบไม่เปิดเผยจังหวะทำให้ฝ่ายตรงข้ามปรับตัวได้ยาก และในโลกการเมืองนี่คือกลยุทธ์ที่สามารถพลิกสถานการณ์ได้ในไม่กี่นาที แรงสะเทือนที่เกิดขึ้นยังทำให้เกิดคำถามว่า เขาจะเลือกเดินไปในทิศทางไหนต่อ บางคนเชื่อว่าเขาอาจกลับมามีบทบาทเป็นผู้ชี้นำหรือที่ปรึกษา บางคนมองว่าเขาอาจอยู่เบื้องหลังขององค์การจัดวางคนรุ่นใหม่ บางคนมองว่าเขาอาจเพียงแค่ต้องการแก้ปัญหาบางด้านที่สะสมมานาน เพราะยังไม่มีใครเข้าใจระบบบางส่วนได้ดีเท่าเขา ทุกอย่างยังอยู่ในความคาดเดาแต่ผลกระทบได้เกิดขึ้นจริงเรียบร้อยแล้ว ผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองบางส่วนมองว่าการกลับมาเคลื่อนไหวครั้งนี้มีนัยสำคัญต่อเสถียรภาพในอนาคต เพราะเขายังมีฐานความน่าเชื่อถือในกลุ่มหนึ่งและยังมีอิทธิพลต่อกลุ่มผู้เล่นระดับสูงหลายฝ่าย แม้บทบาทของเขาจะไม่ใช่การถืออำนาจเต็ม แต่ความสามารถในการโน้มน้าวหรือเปลี่ยนทิศทางขององค์การตัดสินใจบางอย่างยังคงมีอยู่ การที่เขาเลือกจะขยับหมากในช่วงนี้จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ต้องมีเหตุผลบางอย่างอยู่เบื้องหลังที่คนทั่วไปอาจยังไม่เห็น ในอีกด้านหนึ่งมีการมองว่าการตัดสินใจครั้งนี้อาจเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงภายในระดับโครงสร้าง ซึ่งผู้ที่เคยมีตำแหน่งระดับสูงย่อมเข้าใจดีกว่าคนทั่วไป เขาอาจถูกเชิญให้เข้ามามีบทบาทในบางงาน บางคณะหรือบางโครงการที่ต้องการประสบการณ์เฉพาะตัว แม้ยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่การเคลื่อนไหวบางอย่างที่เกิดขึ้นใกล้เคียงกับเขาก็ยิ่งทำให้ข่าวลือนี้กระจายไปไกลขึ้น กระแสสังคมที่กำลังลุกเป็นไฟในตอนนี้จะยังไม่จบลงง่ายๆเพราะทุกคนกำลังรอคำตอบเดียวคำตอบที่ยังไม่มีใครรู้ว่าจะถูกเปิดเผยเมื่อไหร่ และในรูปแบบใดจะเป็นการออกมาพูดผ่านสื่อจะเป็นการส่งสัญญาณผ่านบุคคลใกล้ชิด หรือจะเป็นการปล่อยให้เหตุการณ์ค่อยๆคลี่คลายเองตามจังหวะทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งนั้นแต่สิ่งที่เห็นแน่นอนคือบรรยากาศการเมืองไทยเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้งหลังจากนิ่งเงียบมาพักใหญ่ สังคมไทยเคยผ่านช่วงเวลาที่มีเงื่อนไขซับซ้อนหลายครั้งและครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งที่ความไม่แน่นอนกลายเป็นปัจจัยสำคัญพล ออ่าง ประยุทธ์ในฐานะบุคคลที่เคยอยู่ใจกลางเหตุการณ์หลายยุค ย่อมเข้าใจดีว่าการขยับเพียงครั้งเดียวของเขาจะส่งผลอย่างไรต่อทั้งระบบ นั่นยิ่งทำให้การตัดสินใจล่าสุดนี้มีความหมายในมุมมองของหลายฝ่ายมากว่าที่เห็นในข่าวลือทั่วไป ตอนนี้ทุกคนต่างรอเพียงสิ่งเดียว คือคำชี้แจงหรือสัญญาณต่อไปที่เขาจะส่งออกมา เพราะสัญญาณนั้นจะเป็นตัวกำหนดว่าระลอกคลื่นลูกถัดไปจะใหญ่แค่ไหนและจะพัดไปในทิศทางใด เมื่อชื่อของเขายังคงมีพลังทางสัญลักษณ์มากขนาดนี้ การตัดสินใจครั้งเดียวจึงกลายเป็นแรงสะเทือนที่ทำให้ทั้งวงการต้องจับตาอย่างใกล้ชิด ไม่ใช่เพราะเป็นเรื่องดราม่าแต่เพราะมันอาจเป็นจุดเปลี่ยนของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ในแบบที่ไม่มีใครคาดคิดไว้ก่อนเลย